เวลา 7:54 นาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวันที่ 2 โดยมีพระประสงค์ในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดภายในวัดพระมหาธาตุ ปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้และประเทศไทย ซึ่งอยู่ระหว่างการขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และเพื่อรณรงค์ป้องกันปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ ตามคำกราบทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือของจังหวัด ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้สุนัขของประชาชน 3 ตัว พร้อมพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัข ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานเป็นที่ระลึก จากนั้นทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันและรักษาโรค เช่นมดลูกอักเสบและเนื้องอก ให้สุนัขจรจัด และสุนัขของประชาชน 14 ตัว พร้อมทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัข เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยในระหว่างการผ่าตัด โอกาสนี้โปรดให้ทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันสุนัข ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่จำนวน 8 ตัว ตลอดจนทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์เขต 8 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด เทศบาลนครนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยจังหวัดภูเก็ต ร่วมปฏิบัติงานเชิงบูรณาการ ผ่านกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างครบวงจร ตลอดจนสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการรณรงค์ไม่นำสุนัขและแมวไปปล่อยภายในวัด เพื่อให้การขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ต่อองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยวันนี้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และทำหมัน 190 ตัว ทั้งนี้ประชาชนสามารถนำสุนัขและแมว มารับบริการได้จนถึงวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา มูลนิธิจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือ และอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทอง สุนัขทรงเลี้ยงเป็นที่ระลึกได้ ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 468-116003-1 เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า โดยมูลนิธิจุฬาภรณ์